เออคุณ คุณรู้จักคนที่ชื่อทีที่อยู่ข้างบ้านเราไหมอ่ะ เมื่อวานอ่ะเขาตรวจเจอโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายอ่ะ คุณว่าไหมอายุเขาอะยังน้อยอยู่เลยนะ แต่ก็ต้อง
เฮ้ย ชีวิตคนเราอ่ะ มันไม่แน่ไม่นอนหรอก ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น วันข้างหน้าจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้น เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด เราต้องดูแลคนที่อยู่ข้างหน้าให้มากๆ
เลิกโม้ได้แล้ว เออคุณ เวลาที่คุณไปขับรถส่งของอ่ะคุณต้องระวังให้มากๆนะอย่าประมาทล่ะ
รู้แล้วนะ ผมก็ไม่เคยประมาทสักครั้งนี่ วันวันหนึ่งคุณพูดให้ผมฟังเป็นสิบรอบเลยนะ
ก็ทำไงได้ล่ะก็ฉันเป็นห่วงคุณนี่นา เออ เมื่อวานอ่ะเงินเดือนคุณออกแล้วใช่ไหม วงเงินที่คุณติดบัตรเครดิตไว้อ่ะรีบโอนคืนเลยนะ อย่าปล่อยไว้นานล่ะฉันไม่อยากเป็นหนี้
รู้แล้วครับ พอเงินเดือนออกปุ๊บ ผมรีบโอนคืนบัตรเครดิตทันทีเลย แล้วก็ ผมเก็บเงินไว้ให้กับ พ่อแม่ของเราด้วยนะ
ดูทำท่าเขาสิ เนี่ยวันนี้ฉันเกือบจะซื้อซี่โครงหมูถุงสุดท้ายไม่ทันแน่ ถ้าพลาดโปรโมชั่นวันนี้นะ เสียดายแย่เลย ฉันเก่งใช่ไหมล่ะ
เก่งครับ คุณอะทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว
อ่ะ คุณลองชิมดูนะ
อืม อร่อยมากเลย หลายปีมานี้ คุณคอยอยู่เคียงข้างผม ผ่านร้อน ผ่านหนาวด้วยกัน ทั้งๆที่ผมไม่มีอะไรเลย ทำให้คุณลำบากแล้วนะ
ฉันไม่ลำบากเลยสักนิด ตอนนี้ที่เราเป็นอยู่ก็ดีมากแล้ว ส่วนกับข้าวของวันเนี้ย ก็ดีมากเช่นกัน
ใช่ ดีมากเลย งั้นเราแต่งงานกันเถอะ
อืมงั้นพรุ่งนี้ ฉันไปซื้อหมูมาอีกนะ
งั้นเราแต่งงานกันเถอะ
ค่ะ
งั้นคุณไปตักข้าวให้ผมเพิ่มหน่อยได้ไหม
ได้สิ
โจ เรารู้จักกันมาตั้งห้าปี การที่มีคุณอยู่เคียงข้างผม นี่แหละ เป็นสิ่งที่เติมเต็มชีวิตของผม ผมขอสัญญาด้วยศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ว่าผมจะรัก แล้วก็ดูแลคุณ จนชั่วนิรันดร์ แต่งงานกับผมนะ
งั้นพรุ่งนี้หลังเลิกงาน ฉันควรจะไปจ่ายตลาดก่อน หรือว่าไปเลือกชุดแต่งงานก่อนดี
ไปเลือกชุดแต่งงานก่อน แล้วค่อยไปจ่ายตลาดพร้อมกัน